เปลือกมังคุด เปลือกแตงโม เศษอาหารทุกอย่าง เปลือกผัก เปลือกอะไร เปลือกสับปะรดก็มี ดูครับ มีหนอนครับ มีหนอนเกิดขึ้น โดยใส่ EM หมักด้วย EM มันก็จะอาจจะมีพวกเศษกับข้าวมาด้วยครับ ดูครับ หนอนประมาณนี้ เนี่ยหนอนตัวใหญ่อ้วนตุ้ยเลย หมักไปเพื่อจะทำเป็นการลด นี่มีตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆเนี่ยดูนะครับ โอ้ ดู ครับสวัสดีครับ อันนี้จะมาให้ดู มาดูว่าที่น้ำหมักที่หมักไว้นะครับ เป็นหมักเปลือกผลไม้ หมักเปลือกผลไม้ และก็พวก เปลือกเนี่ยเปลือกผลไม้นะครับ มีพวกเปลือกผลไม้เปลือกทุกอย่างนะครับ เปลือกแตงโมก็ยังไม่ละลาย หมักด้วย EM และกากน้ำตาล ก็เอามาใส่ เศษเปลือกผลไม้ทุกอย่าง เอามาใส่ มันก็มีอาจจะมีติดพวกเศษอาหารลงมาหน่อยนะครับ ติดเศษอาหารลงมาหน่อย พอติดมาปุ๊บมันก็จะเจอดูครับ แต่ก็ถามนะว่ามันเป็นเพราะอะไรเงี้ย เนี่ยมันจะมีหนอนนะครับ3ลักษณะ3ขนาดเลยครับ มีหนอนตัวเล็ก หนอนตัวใหญ่อ้วนมากเลย มีเยอะแยะเลยไม่ตายครับ มันจะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ก็ลองหมักดูครับ เปลือกแตงโม เปลือกมังคุด เศษทุกชนิดนะครับ ที่กินเหลือ เนี่ยครับตัวเป็นๆครับ ยังยุเยอะยุเยอะอยู่เลยตัวเป็นๆ อันนี้ หนึ่งถังนะครับ หมักไว้เพื่อจะรดน้ำต้นไม้นะครับ แต่ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่รู้ ดูใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ เนี่ย ยังดิ้นอยู่เลยครับ อาจจะขอโทษนะคนที่ไม่ชอบหนอนนะครับเนาะ ถังนี้หมักไว้ หลายเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกถังหนึ่งนะครับ อันนี้อีกถังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวปิดถังนี้ก่อน ถังนี้นะครับ หมัก เปลือกกล้วยครับ หมักเปลือกกล้วย มีเหมือนกันนะครับ แต่ตายครับ อันนี้พวกเปลือกกล้วยพวก กล้วยนะครับเนี่ย มีหนอนเหมือนกันนะครับแต่มันตาย กล้วยครับ ทั้งเปลือกกล้วยทั้งกล้วยนะครับ หมัก EM เหมือนกันครับ หมักใช้เวลาเท่ากัน อันนี้เริ่มละลายละ ถังนี้กลิ่นไม่แรง ไม่แรงเหมือนถังแรกถังแรกครับ ถังแรกที่มีหนอนนะครับกลิ่นจะแรง แต่ถังนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีกลิ่น เนี่ยครับ เปลือกกล้วย อยากจะรู้ว่าสรรพคุณมัน ใช้ยังไงมั่งเนาะ ก็ดูแต่ในคลิปวิดีโอเขาบอก ไปเพื่อบำรุงต้นไม้ ดู ตายครับหนอนตายครับ หนอนตายหมดเลย จะใช้ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าใคร รู้ว่ามันใช้ได้ก็ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผม เผื่อได้ใช้ประโยชน์ <laughs> เพิ่งหมักครั้งแรกหมักไป2ถังนะครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ วิธีหมักที่ผมทำนะครับ เป็น ใส่ EM เอา EM ใส่ ครั้งแรกที่ทำก็คือ เอาเปลือกกล้วยใส่ เอาน้ำตาลทรายทรายแดงใส่ แล้วก็เอานมเปรี้ยวใส่นี่คือทำครั้งแรกนะครับเนาะ ใส่นมเปรี้ยวพวกยาคูพวกอะไรเนี่ย ใส่เข้าไป ทำเหมือนกันเลยครับ ทำเหมือนกันทั้งสองถังเนี่ยทำเหมือนกัน แล้วพอได้ประมาณสักอีก1 เดือน ผมก็มาเอาซื้อ EM แล้วกากน้ำตาล เอามาใส่อีกรอบหนึ่ง ใส่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ ถังที่เป็นเปลือกกล้วยก็ ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มใส่แต่เปลือกกล้วยอย่างเดียว ถังที่เป็น พวกนี้ มีเศษผักเศษอะไรก็เอามาใส่ ไว้มาใส่เรื่อยๆเศษอาหารมันอาจจะปน เศษอาหารมันจะปนพวก ไข่แมงวันมาด้วยมั้ง อาจจะปนไข่แมงวันมาด้วยก็ได้ เอามาใส่ ก็เลย เป็นสภาพอย่างเงี้ย เนี่ย หนอน วันนี้ก็มาเปิดดูก็ภายก็1 เดือนผ่านไปก็มาเปิดดู วันนี้ก็เลยใส่ EM ใส่ EM ไปอีก ใส่ EM ไปอีกหนึ่งแล้วก็ EM ก็ใส่นี้ด้วยใส่นี้ด้วย ก็คือใส่ไป3 ครั้งละ EM แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เพื่อที่ต้องเอาไปรดน้ำต้นไม้ แต่ลองดูครับเผื่อ มันรดน้ำต้นไม้ได้ก็ถ้า ยังไม่ได้ลองรดสักทีเลย <laughs> เห็นมันเป็นลักษณะนี้เลยไม่กล้าไปรด กลัวต้นไม้ตาย ถ้าใครมีความรู้ยังไงก็ช่วยแนะนำด้วยนะครับผม ครับขอบคุณมากครับผม